หลักในการจัดสรรทรัพย์ คหบดี อริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์ที่ตนหาได้มา ด้วยความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้น รวบรวมมาด้วยกำลังแขน มีตัวชุ่มด้วยเหงื่อ เป็นโภคทรัพย์ประกอบด้วยธรรม ได้มาโดยธรรม เพื่อกระทำกรรมในหน้าที่สี่ประการ สี่ประการเป็นอย่างไร คือ อริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหาได้มาโดยชอบธรรม ในการเลี้ยงตนให้เป็นสุข อิ่มหนำ บริหารตนให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้อง ในการเลี้ยงมารดาและบิดาให้เป็นสุข อิ่มหนำ บริหารท่านทั้งสองให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้อง ในการเลี้ยงบุตรภรรยา ทาสและกรรมกรชายหญิง ให้เป็นสุข อิ่มหนำ บริหารให้อยู่กันอย่างเป็นสุขโดยถูกต้อง ในการเลี้ยงมิตรอำมาตย์ให้เป็นสุข อิ่มหนำ บริหารให้อยู่เป็นสุขโดยถูกต้อง นี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่หนึ่ง อันอริยสาวกนั้นถึงแล้ว บรรลุแล้ว บริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล คหบดี ข้ออื่นยังมีอีก อริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์ อันตนหาได้มาโดยชอบธรรม ในการปิดกั้นอันตรายทั้งหลาย ทำตนให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายที่เกิดจากไฟ จากน้ำ จากพระราชา จากโจร หรือจากทายาทที่ไม่เป็นที่รักนั้นๆ นี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สอง อันอริยสาวกนั้นถึงแล้ว บรรลุแล้ว บริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล คหบดี ข้ออื่นยังมีอีก อริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหาได้มาโดยชอบธรรม ในการกระทำพลีกรรม5ประการ คือญาติพลี สงเคราะห์ญาติ อติถิพลี สงเคราะห์แขก ปุพพเปตพลี สงเคราะห์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ราชพลี ช่วยชาติ เทวตาพลี สงเคราะห์เทวดา นี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สามอันอริยสาวกนั้นถึงแล้ว บรรลุแล้ว บริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล คหบดี ข้ออื่นยังมีอีก อริยสาวกนั้นใช้โภคทรัพย์อันตนหามาได้โดยชอบธรรม ในการตั้งไว้ซึ่งทักขิณา อุทิศแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลาย ผู้งดเว้นแล้วจากความประมาทมัวเมา ผู้ตั้งมั่นอยู่ในขันติและโสรจะ ผู้ฝึกฝนทำความสงบ ทำความดับเย็นแก่ตนเอง อันเป็นทักขิณาที่มีผลเลิศในเบื้องบน เป็นฝ่ายดี มีสุขเป็นผลตอบแทน เป็นไปพร้อมเพื่อสวรรค์ นี้เป็นการบริโภคทรัพย์ฐานที่สี่ อันอริยสาวกนั้นถึงแล้ว บรรลุแล้ว บริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล คหบดี อริยสาวกนั้นย่อมใช้โภคทรัพย์ที่ตนหาได้มาด้วยความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้น รวบรวมมาด้วยกำลังแขน มีตัวชุ่มด้วยเหงื่อ เป็นโภคทรัพย์ประกอบด้วยธรรมได้มาโดยธรรมเพื่อกระทำกรรมในหน้าที่สี่ประการเหล่านี้ คหบดีโภคทรัพย์ทั้งหลายของบุคคลใดถึงความหมดสิ้นไป โดยเว้นจากกรรมในหน้าที่สี่ประการดังกล่าวแล้วนี้ โภคทรัพย์เหล่านั้นเรากล่าวว่าเป็นโภคทรัพย์อันบุคคลนั้นไม่ถึงแล้วโดยฐานะ ไม่บรรลุแล้วไม่บริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล คหบดีโภคทรัพย์ทั้งหลายของบุคคลใดถึงความหมดสิ้นไป โดยกรรมในหน้าที่สี่ประการดังกล่าวแล้วนี้ โภคทรัพย์เหล่านั้นเรากล่าวว่าเป็นโภคทรัพย์อันบุคคลนั้นถึงแล้วโดยฐานะ บรรลุแล้วบริโภคแล้วโดยชอบด้วยเหตุผล